สวัสดีค่ะ เตือน 19 จังหวัด พื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลัน เตรียมรับมือ ปภ.เตือน 19 จังหวัด พื้นที่เฝ้าระวังน้ำท่วม วันที่ 30 กันยายน กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย รายงานสถานการณ์ ข้อมูลคาดการณ์ และแจ้งเตือนภัยประจำวันที่ 30 กันยายน 2564 ดังนี้ พื้นที่เฝ้าระวังน้ำล้นตลิ่ง น้ำท่วมขัง ภาคเหนือจังหวัดสุโขทัย อำเภอเมือง ศรีสำโรง คีรีมาศ กำแพงเพชร อำเภอ ขานุวรลักษบุรี คลองขลุง พิจิตร อำเภอบึงนาราง โพประทับช้าง โพทะเล สามง่าม พิษณุโลก อำเภอวังทอง บางระกำ พรหมพิราม เพชรบูรณ์ อำเภอเมือง วิเชียรบุรี หนองไผ่ ศรีเทพ บึงสามพัน น้ำหนาว นครสวรรค์ อำเภอลาดยาว ท่าตะโก และอุทัยธานี อำเภอเมือง ทับทัน สว่างอารมณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดชัยภูมิ อำเภอเมือง จตุรัส บ้านเข้า ภูเขียว คอนสวรรค์ ขอนแก่น อำเภอภูผาม่าน ชุมแพ หนองเรือ แวงน้อย แวงใหญ่ โคกโพชัย ชนบท มัญจาคีรี โนนศิลา นครราชสีมา อำเภอเมือง ด่านขุนทด สูงเนิน โนนสูง พิมาย โนนไทย คง พระทองคำ จักราช และอุบลราชธานี อำเภอเมือง ภาคกลาง จังหวัดชัยนาท อำเภอเมือง มโนรม วัดสิงห์ เนินขาม หันคา สรรพยา สังขบุรี หนองมะโมง สิงห์บุรี อำเภอเมือง อินบุรี ค่ายบางระจัน อ่างทอง อำเภอเมือง วิเศษชัยชาญ ป่าโมก ไชโย พระนครศรีอยุธยา อำเภอเสนา ผักไห่ บางบาล พระนครศรีอยุธยา บางไทร ลพบุรี อำเภอเมือง ชัยบาดาล โคกสำโรง บ้านหมี่ สระบุรี อำเภอวังม่วง แก่งคอย บ้านหมอ พระพุทธบาท ดอนพุธ สุพรรณบุรี อำเภอบางปลาม้า สองพี่น้อง และปราจีนบุรี อำเภอกบินทร์บุรี พื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนอง ภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง ตาก พิษณุโลก เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ และอุทัยธานี ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง จังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี ลพบุรี สระบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ภาคใต้ จังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ขอให้ประชาชนติดตามข้อมูล สภาวะอากาศ และข่าวสารจากทางราชการ โดยเฉพาะพื้นที่ชุมชนเมือง พื้นที่ลุ่มต่ำ พื้นที่ริมลำน้ำ อาจได้รับผลกระทบจากน้ำล้นตลิ่ง และน้ำท่วมในระดับสูง ระวังอันตรายจากสัตว์และแมลง อันตรายจากกระแสไฟฟ้า รวมทั้งการขับขี่พาหนะบริเวณน้ำไหลผ่านเส้นทาง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก siamstreet.com ขอบคุณค่ะ